โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไอ้ลูกป๊าหรือว่านัก YouTube ในตำนานนะครับ <sighs> หัวร้อนกับเกม Stack M มา มาสกูต่อเลย Drop'em แก้มือแม่ง <laughs> เกมเหมือนเดิมเลย เย้ยใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ กลับไปดูก่อนได้นะทุกคนนะ เกมหาเนี่ย Stick M เนี่ยแม่งเล่นผมหมด ตอนเนี้ยจากทุน แปดพัน กว่าดอลลาร์ ผมเหลือทุนอยู่ ผมเหลือทุนอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะทุกคนนะ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินไทยก็ อันนี้เป็นเว็บต่างประเทศนะครับ จะเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะ แต่เติมเงินไทยเข้าไปได้ แต่พอเข้าเกมไปมันก็จะเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะ เป็น ยู เอส ดี ที นะ เป็นสกุลเงินดิจิตอล พูดง่ายๆ หนึ่งเก้าศูนย์สี่คูณ สองเก้าศูนย์สี่ สองพันเก้าร้อยคูณสามสิบห้าบาท ทุนเหลือที่ หนึ่งแสน ประมาณ หนึ่งแสนถ้วนๆนิดๆ จัดเลยเลยกัน หนึ่งดอลลาร์ก็สามสิบบาท สามสิบบาทซื้อโบนัสเท่าไหร่ แล้วกูใส่สุดไง พันเลย แม่งไม่ไหวแล้ว หัวร้อนกับเกมที่แล้วเกิน แม่งโคตรกากอะทุกคน หวังว่าเกมนี้จะเอาคืนให้ได้นะ มา Drop'em เพื่อนรัก ซื้อไปพันหนึ่ง ขอสักสี่พัน โอ้โหถ้าแตกมาสักสี่พัน สี่พันดอลนี่อย่างตึงอะ มาเอาดีเอาดีๆยังยังไม่คุ้มเหลือห้าหมุน บวกหนึ่ง อัปเกรด โอเค มีแต่ตัวแพงขึ้น อัปเกรดอีกหนึ่งดอก โอ้โหระวายเยอะจัด เท่าไหร่วะ สามร้อย โอเค บวกหนึ่ง โอ้โหระวายเป็นแถบ บวกเลยสยอง กูบอกเลยสยอง กำไร สัส มาดิ โอ้โห ไปหลงอยู่กับ Stick M ตั้งนาน กูมา Drop'em ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว บูม พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ดอลมาดิ กำไรเท่าหนึ่งอะครับ ไม้เดียวจอด บอกเลยไม้เดียวจอด บอกได้เลยไม้เดียวจอด เหลืออีกหมุนหนึ่งด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เราเหลืออีกหนึ่งหมุนฟรีนะ หมุนสุดท้ายขอโหดว่ะเพื่อน โอ้โห แค่นี้เองเหรอวะ สองพันหกร้อย comeback ว่าทุกคน ผม comeback ว่า อันนี้ก็เราซื้อไปพันหนึ่งใช่ปะ กำไรพันหกร้อยยี่สิบเก้าดอลคูณสามสิบห้า กำไรห้าหมื่นเจ็ดโอเค ขึ้นมา สี่พันห้าร้อย ดอลโอ้โหไม้เดียวแบบผมเลิกได้เลยนะแต่ว่า กูจัดต่อเลย <laughs> จัดต่อเลย ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้ากำไรไม้นี้อีกผมเลิกแค่นั้นแหละไม่ว่าจะกำไรเยอะกำไรน้อยผมเลิกเลย เมื่อกี้แตกมา สองพัน กว่าดอลก็ bet bet ห้า ห้าดอลลาร์ สองพันหกร้อย หารห้า ห้าร้อยยี่สิบเท่านะเมื่อกี้ประมาณห้าร้อยยี่สิบเท่า อุ้ยโอ้โห โอ้โหนกอีกา ห้าร้อยสี่สิบหกดอล อัปเกรดสวยงามเพื่อน ขออัปเกรดมาเยอะเถอะว่ะ มันจะได้เหลือแค่ตัววายไง มันจะได้โหดๆตึงๆนี่ไงโอ้โหสามพันหก อู้ อู้ กู comeback กู comeback ไอ้แม่จอยมาดิ กู comeback เหี้ย ไอ้ของจริง อู้ มาดิฟัด กูไปหลงอยู่กับสเต็กเอ็มตั้งนาน เชี่ย ดอกเดียวฟื้น นี่ไง สามพันแปดร้อยเก้าสิบกว่าดอล Holy shit มันต้องอย่างนั้นดิไอ้ลูกปลาบอกอีกหนึ่งอัปเกรดด้วย สวยจัด เหลืออีกสี่หมุนกูบอกเลยโอ้โห อู้ เหี้ย โอ้ใครดูซีรีส์นี้ตั้งแต่คลิปแรกนะผมบอกเลยโคตรคุ้ม อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะ ผมบอกทุกคลิปว่าอย่าไปเล่นนะครับผมบอกเลยว่าเห็นผมแตกทุกคนอาจจะไม่ได้แตกเหมือนผมนะอย่าไปเล่นนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะอย่าไปทำตามเด็ดขาดถือว่ากูกราบละกูกราบร้องขอร้องทุกคนละอย่าไปเล่นตามเด็ดขาดนะครับ เฮียสามพันหกร้อยดอล Comeback is real กูบอกเลยสยอง ขอบคุณครับเฮีย ขอบคุณครับซอ ไอ้เชี่ย และเหลืออีกหนึ่งหมุนครับขอตึงๆได้ปะเฮีย สายฟ้า ดอกเดียว comeback กูบอกเลยดอกเดียว comeback คำนวณให้ดูเลยแล้วกัน โอ้โห ไปหลงแบบเสียกับ Pragmatic Play เสีย Pragmatic Play ไป คิดเป็นเงินดอลลาร์จำไม่ได้แต่คิดเป็นเงินไทยแปดหมื่น เดี๋ยวผมคิดอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะทุกคนนะ เมื่อกี้ซื้อไป หนึ่งพัน ดอลลาร์ลบ แปดพันห้าร้อย กำไร เจ็ดพันห้าร้อย คูณ สามสิบห้า บาทเข้าไป สองแสนหก Holy shit กำไร สองแสนหก เราซื้อไป สามหมื่นห้าพัน กำไร สองแสนหก แปดพันห้าร้อย ใช่ปะอันนี้ แปดพันห้าร้อย ใช่ไหม เราซื้อ bet เท่าไหร่ bet ห้าดอล แปดพันห้าร้อย หารที่ ห้า ดอลลาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่า จบไหม โอ้โห จากทุน แปดร้อยแปดสิบแปด ดอล ตอนนี้เราขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ดอล ถ้าคิดเป็นเงินไทยคูณ สามสิบห้า บาท สี่แสนสอง Holy shit กูบิดแม่งเลยดีไหมเนี่ย กูไม่ไปต่อเลยดีไหมเนี่ย อู้ ตอนแรกผมใจเสียแล้วนะเว้ย คืออันนี้จะเล่านะ ถ้าใครอยากฟังก็ฟัง ใครอยากปิดคลิปก็ปิดคลิปไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครดูมาตั้งแต่คลิปแรกก็จะเข้าใจนะว่า เอ้ย เป็นยังไงนะครับ คือคลิปแรกผมมาทุน แปดร้อยแปดสิบแปด ดอล ประมาณ สามหมื่น นิดๆ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทอะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็ปั้นขึ้นมา ปั้นขึ้นมาเว้ย จนถึง แปดพัน ดอล ใครยังไม่ดูคลิปก่อนนะเนี่ย ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ค่าย Hacksaw Gaming นะ คือขึ้นไป แปดพัน ดอล แล้วก็ไปเสียค่าย Pragmatic ลงมาประมาณ ห้าหรือ หกพัน ดอลนี่แหละ แล้วก็ไปเสียเกมค่าย Hacksaw Gaming นี่เกมคล้ายๆกันเลย ชื่อเกมเดียวกันเลย แต่เปลี่ยนจากคำว่า อ่า Stack M เป็น Drop'em นะครับ Stack M หรือ Stack M อะไรสักอย่างอ่ะ คือเกม Stack M อ่ะ โคตรเกลือ ผมซื้อแม่งพันดอลอ่ะ ซื้อรัวๆ ขาดทุน โอ้โห หลายแสนอ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่เกมนี้นะครับ เกมนี้แม่งเอาคืนทีเดียวรู้เรื่องว่ะ ทบต้นทบดอกเลยนะทุกคนนะ ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูในช่องผมตั้งแต่คลิปแรกจริงๆนะ Hacksaw Gaming เกมอะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็ดูจนมาถึงปัจจุบันนะ เป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะทุกคนนะ โอเค ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมวัยรุ่น บ๊ายบาย